บรรยากาศแดดลมลมตกครับ แดดอยู่มื้อนี้หลังจากที่ฝนพายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะ แดดลมลมตกบ่าวไทบ้านนี่พามาเมืองไอ้นานะครับผมมาเมืองป่าอู้พี่น้องป่าป่านะครับ ปลาข่อน คืออยู่นี่ ทรงคืออยู่ นี่ บวกนี่อะไรที่ได้กินปลาข่อนนี่เมืองแล้ว ปลาลายอยู่ นะครับ ตรงกำลังเปล่งน้ำออก แต่ว่าต้องดักน้ำแต่ว่าต้องดักปลาไว้ โอ้ปลาลายอยู่ได้ไอ้ แต่ว่าต้องดักกันดักปลาไว้แล้วมันปลาลายอยู่ได้นี่ เออผมว่าอยู่ต้องดักไว้นะบ่ซั้นมันอยู่ออก ปลาลายอยู่นี่ ดิน เออดินดาวๆอยู่ นี่ครับน้ำข่อน หน้าเขามันก็จีมาลงนี่ละไปว่ายัน บอกไอ้มันเพราะว่ามันต้องดักไว้ ต้องดักไว้บงสันป่ามันอยู่ออกเบิดนะครับ เพียงน้ำนะครับผมพอได้กินปลาข่อนอยู่ดิเนาะ นี่ครับพี่น้องปวดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันข่อนกว่านี้ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวมาลุย บอกไอ้ไปแล้วว่าเดี๋ยวดักไป เพราะจังสั่นกัดเบิด หันปล่อยไปเนาะ ครับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนายังมาเลี้ยงพี่น้อง ทุ่งนี้เขาเจ้าบ่เฮ็ดนาตัว เขาเจ้าเฮ็ดอ้อยครับเพราะว่า เดี๋ยวแต่คนนี่เนาะบางคนก็ว่าเฮ็ดนามันก็บ่บ่ได้เพิ่นก็เลยเฮ็ดอ้อยนะครับ ทุ่งทางปีจังเฮ็ดนาน้ำท่วม นาก็นาน้ำท่วมแต่ว่าก็ใกล้เนี่ยแต่ว่าเขามันหลอดแต่บ่รู้ว่าสิแก่บ่ โอ้ผักแวนพี่น้องผักแวนกินเป็นบ่ครับพี่น้อง อืมเราได้บ้านซุ่มมึง ผักแวนนี่พี่น้องนี่ แมนเบิดครับผมนี่ โอ้ปลาผักแวนตัวนี้แหม นี่ครับ ปนกบปนเขียดปนปลาพี่น้อง ผักแว่นผักแว่น งามๆพี่น้องผักแว่นก็ดี ไปเลาะไปเมืองก่อนว่าไปจังใด ล่มคักเขาก็ดีเพราะว่า อ่าพายุฝนทั้งฝนทั้งลมนะครับผมเขามันยืดหน้ามันสูงบัดนี้ พอมันสูงแล้วก็ล่มนก นกเจ้าว่าง นี่ครับผมนกก็หากินปลาข่อนทันแล้ว โอ้สองตัวเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับนกเจ้า บินไปแล้วพี่น้องสองตัวเมื่อกี้นี่ บรรยากาศนี่มือเลี้ยงครับผม ทองให้ทองหน้าครับพอได้บานมาฝาก ปุ่น นกครับพี่น้อง หารอมึง เขามึงน้ำครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆเทิงปุ่นแก่แล้วเดี๋ยวบ่ได้บานย่างกันเดี๋ยวมึงหน้าเทิงก่อนพี่น้อง ท่านนี่ท่านในปันไดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศงามๆพี่น้องดู ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะพี่น้อง พอได้บานมาฝากครับผม พามามึงเขามึงน้ำแล้วก็ พิธีอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จังหน่อยก็ได้กินปลาข่อนปลานานีมันนะพี่น้องเด้อ เอาแค่นี้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าพามาเมืองใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ